แม่มดพยากรณ์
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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2565 ดวงดาวของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้จะส่งผลกระทบต่อตัวท่านอย่างไรบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูตำแหน่งดาวตนุลักษ์ของท่านดาวโชคลาภดาววาสนาของท่านกันนะคะ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดาวเจ้าเรือนตนุของท่านก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์ปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และเรียกว่าได้เกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยคนะคะ แต่เสาทับเรือนตัวตนของท่านเรียกว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทด้วยเช่นกันนะคะ ดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นดาวเสาร์ที่ค่อนข้างมีความเข้มแข็งนะคะ ส่งผลให้ตัวท่านมีความอดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีอิสระทางด้านความคิดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ ตัวท่านเองจะมีความอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองและเป็นที่พึ่งให้กับบุคคลอื่นได้ค่ะ ในขณะที่ดาวเสาร์เดินได้ตำแหน่งดีแบบนี้ค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานหรือเจ้าเรือนกัมมะนะคะ สามารถดูได้สำหรับงานหลักนะคะ งานที่ท่านทำอยู่นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์ปัจจุบันสถิตอยู่ในภพเรือนอรินะคะ และในวันที่ 16-17 จะมีการสถิตอยู่กับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งมาจากภพเรือนมรณะ และได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ในช่วงระหว่างนี้นะคะ ถ้าท่านมีการเดินทางไกลนะคะแล้วก็มีเรื่องของการแข่งขัน มีเรื่องของงานที่กินส่วนต่าง งานประมูล งานที่เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเกี่ยวกับงานที่เป็นการแข่งขันนะคะ ท่านจะสามารถทำได้ดีค่ะ แต่ถ้าท่านอยู่กับที่นะคะ เรียกได้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาให้ต้องแก้ไขหลายอย่างเลยล่ะค่ะ และในวันที่ 17 นะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ยกออกไปยังคงมีแค่ดาวพระศุกร์ที่สถิตในภพเรือนอรินะคะ การงานของท่านแน่นอนว่าอริหมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะท่านจะเจอกับปัญหาที่จะต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของ IT ก็ได้นะคะ
แม่มดพยากรณ์
เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ
แม่มดพยากรณ์
นำระบบ AI เข้ามาใช้ ในเรื่องของการทำงานในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะและท่านที่ทำการงานเกี่ยวกับเรื่องของอรินะคะ อริในที่นี้หมายถึงการแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของงานที่มีการแข่งขัน เช่นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬานะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้กับความขัดแย้ง เช่นทหาร ตำรวจ ทนายแบบนี้นะคะหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานประมูลงานกินส่วนต่างนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินการปล่อยเงินกู้แบบนี้นะคะ ยังคงถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ท่านจะสามารถทำได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอริเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ การงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้จะเจอกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องงานนะคะ เรื่องของนวัตกรรมที่เข้ามาให้ท่านต้องปรับใช้กับระบบการทำงานค่ะ มาดูเรื่องการเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็คือตำแหน่งดาวพระราหูนะคะ พระราหูมาสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุ และมีการสถิตร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะดาวคู่นี้เรียกว่าได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุนะคะ และทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาของท่านนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่ท่านจะต้องต่อสู้นะคะ การเงินของท่านค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับสังหาเกี่ยวกับรถแบบนี้นะคะ จะนำมาซึ่งเม็ดเงินให้กับตัวท่านนะคะ หรืออาจจะหมายถึงท่านจะได้รับการจุนเจือช่วยเหลือได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะคะ จากพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านนะคะ หรือท่านที่มีการลงทุนไว้กับญาติพี่น้องนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้ดีนะคะ เนื่องจากดาวราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ และตัวท่านเองจะสามารถรับผลประโยชน์เป็นเม็ดเงินเข้ามาในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ค่ะ ส่วนลาภผลของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้ก็เช่นกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภผลคือตำแหน่งดาวพระอังคารมาสถิตในภพเรือนพันธุ และสถิตกับดาวพระราหูซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ โชคลาภของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้จัดว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีนะคะ อยู่ในช่วงที่ท่านจะจับจะหยิบอะไรก็สามารถสร้างลาภผลสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวท่านเองได้นะคะ และท่านอาจจะเจอมิตรใหม่ๆนะคะ อาจจะเจอสหายใหม่ๆที่เป็นคนที่ดีที่เป็นคนที่ท่านจะสามารถไว้ใจได้นะคะและดาวพระอังคารยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะ เรียกได้ว่าลาภผลจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยนะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เนื่องจากสถิตกับดาวพระราหู พระราหูหมายถึงสิ่งที่เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของหวยของหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ ท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเรื่องของ สังคมรอบข้างนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะ จะเป็นการติดต่อที่สามารถราบรื่นเป็นไปได้ดีนะคะ เพื่อนคอยให้การช่วยเหลือนะคะ หรือว่าจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือนะคะ เนื่องจากตำแหน่งดาวพระพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและสถิตในภพเรือนสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์มาให้คุณต่อดวงชะตาและทำโยกเกณฑ์อันดีกับลัคนานะคะ เรียกได้ว่าท่านติดต่อสื่อสารสิ่งใดก็ตามแต่นะคะ จะเกิดผลดีกับตัวท่านนะคะ และตัวท่านเองจะสามารถใช้สติปัญญา ใช้ความรู้ของท่านได้อย่างเต็มที่ในการที่จะเข้าสังคมนะคะและอาจจะพบเจอผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน คอยเกื้อหนุนท่าน คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ ติดขัดเรื่องใดท่านพูดไป ท่านเจรจาอะไรไปนะคะ ผู้ใหญ่จะคอยสนับสนุนท่านอยู่นะคะ อยากที่จะมีคำปรึกษาได้คำปรึกษาดีๆ จากเรื่องที่ท่านไม่เข้าใจแบบนี้นะคะ ในขณะที่ดาวพระพฤหัสเดินได้ตำแหน่งนี้นะคะ ท่านสามารถถามจากผู้ใหญ่ถามจากคนรอบข้างนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ สิ่งใดที่ท่านทำก็จะสามารถราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การเดินทางระยะใกล้นะคะ จะส่งคุณส่งผลดีให้กับดวงชะตาของท่านค่ะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ดาวความรักคือตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะ ความรักของท่านมาสถิตอยู่ในภพเรือนอรินะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่จะเริ่มต้นอะไรที่ดีกับใครนะคะ เพราะว่ามักจะเริ่มต้นด้วยอุปสรรคปัญหาเสมอนะคะ มีสิ่งที่ท่านจะต้องแก้ไขเสมอ หรือเมื่อ
แม่มดพยากรณ์
ลองคบกันดูแล้วลองเริ่มต้นดูนะคะ
แม่มดพยากรณ์
อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ท่านปวดหัวอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดวงของท่านช่วงครึ่งเดือนหลังในเดือนกรกฎาคมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว อย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับของท่านนะคะ ว่าได้ตำแหน่งดาวคู่ใดค่ะ และมีผลอย่างไรกับตัวท่านนะคะ และนำตำแหน่งทักษาจรมาคำนวณร่วมด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนานะคะ ท่านสามารถดูตามราศีได้นะคะ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ส่วนความละเอียดก็จะลดน้อยลงมานะคะ และท่านที่สนใจจะผูกดวงชะตากันส่วนตัวก็ทักหาเรามาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ ท่านรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้นค่ะ เราจะมีการอัปเดตคลิปล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือนนะคะและสำหรับดาวที่มีความสำคัญต่อทุกๆลัคนาราศีและมีการโยกย้ายเราจะมีการอัปเดตให้ท่านฟังเสมอนะคะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
แม่มดพยากรณ์
ขอบคุณกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์